สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านใหม่พร้อมที่ดินนะคะ สไตล์บ้านสวนค่ะ แปลงนี้นะคะเดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้เทศบาลหนองตอง อยู่ใกล้สถานีตำรวจด้วยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะ ห่างจากตัวเมืองเพียงนิดเดียวเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางแค่ 7 นาทีก็ถึงตัวเมืองแล้วนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 102 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ กว้างขวางนะคะ ปลูกพืชผักก็ได้นะคะ หรือว่าผลไม้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะทุกท่าน ซื้อสดลดได้เข้าแบงค์ได้ด้วยนะคะ ราคา 1,490,000 บาทค่ะ อากาศดี มีเพื่อนบ้าน ตัวบ้านสวย อยู่โซนหนองตองลำพูน อยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถนนเส้นเชียงใหม่ลำพูนเข้าซอยไปแค่ 200 เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงตัวบ้านหลังนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดกับผู้ขาย เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ขายนะคะ JK โนเพียงใส่ข้อมูลตามที่ผู้ขายได้ลงไว้เบื้องต้นเท่านั้น หากผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ